สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมตัวแรงที่เราเก็บไว้ประมาณอีก2ตัว นะครับเราเหลือ2ตัวนะครับสำหรับ โรบิ้น Rabbit NB4300H-2 Made in Japan นะครับอันนี้ก็จะเป็นลานดึงเบานะครับ 40 cc 2 จังหวะนะครับดึงเบาแล้วนะครับอันนี้เดิมๆญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ เดิมญี่ปุ่นทั้งหมดเลย มีเพียงคันเร่งเนี่ยที่เราใส่เป็น04 ให้เป็นโรบิ้น04 ให้นะครับ ครับหัวเกียร์เดิมทุกอย่าง เดิมหมดเลยตรวจเช็คให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่า ต้นทุนที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่อนข้างแพงมากเลยนะครับ ตัวนี้จึงถูกจำหน่ายอยู่ที่ 9,500 บาทรวมจัดส่งนะครับเครื่องประกันให้ 100 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูไหมฮะ เป็นลานดึงเบานะครับ นี่ ชกขึ้นนิดนึง ติดแล้วชกลงนะครับ ประมาณนี้ใครที่ชอบแรงๆสะใจสะใจใช้หลายๆปีนะตัวนี้ สะใจดีครับสะใจดีครับ เป็นท่อลอดนะครับท่ออยู่ด้านล่าง ใครที่ชอบของแท้เดิมๆญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับเป็นลานดึงเบาแล้วครับน้ำหนักอยู่ประมาณ8โล2นะครับ 8.2 กิโลกรัมของแถมที่จะได้รับก็คือจะเป็นใบมีดบังหญ้าแล้วก็สายสะพายนะครับ มี3รายการนะครับ ใครชอบ โรบินในตำนานใช้งานยาวๆ หลัก10 ปีก็นี่แหละฮะ ที่เขาหากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับพี่ ตอนนี้มันน้อยแล้วเพราะว่าเวียดนามเองก็ซื้อไปเยอะมากเลยตัวสวยๆก็จะออกจากญี่ปุ่นไปเวียดนามเยอะมากนะครับในไทยก็เข้ามาน้อย พอเราจะซื้อให้เข้าไทยก็ต้องซื้อในราคาที่สูงนะครับเครื่องถึงจะหลุดเข้าในบ้านเรา นะครับก็ บางท่านยังเข้าใจผิดนะครับว่าทำไมมือสองมันแพงจังเลยมันแพงจริงๆนะครับ ออกตู้มานี่ก็ 7-8 พันแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้เรามาเช็คมาบิ้วอะไรให้พี่ๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับมือหนึ่งก็ มือหนึ่งญี่ปุ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เห็นเปลี่ยนมือกันล่าสุดเนี่ย 20,000 กว่านะครับ 22,000 18,000 มั้ง 18,000แล้ววางขาย 22,000 นะครับที่เปลี่ยนมือกันล่าสุดนะครับมือหนึ่งเดิมๆนะครับจริงๆมันไม่มีผลิตแล้วแต่ว่า มันมีค้างสต็อกอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็เห็นในวงการเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับส่วนมากก็จะไม่ขายแล้วเขาก็จะเก็บนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ลูกค้ายังรักในแบรนด์โรบินที่เป็นเครื่องตัดหญ้าอยู่ซึ่งโรงงานก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับบางท่านก็ ซื้อเป็นคอลเลกชันนะครับสะสมบ้างใช้งานบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกังวลนะครับพวกนี้อะไหล่มีรองรับมานานละหลายสิบปีละนะครับมีทุกชิ้นส่วนนะครับ ลองดูนะครับใครที่ชื่นชอบโรบินในตำนานสวัสดีครับ